เพื่อนๆทุกๆคนช่วยกันแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ช่วยแชร์ออกไปว่า มันมีแก๊งวิชาชีพแก๊งวิชาชีพที่จะดึงเราเข้ากับเว็บพนันและดึงเราเข้าไปดูคลิปของมันเพื่อที่จะเรียกให้คนเนี่ยที่เข้าไปดูเนี่ยเข้าไปอยู่ในเว็บพนันของมันและจะเมื่อใครที่เข้าไปกดลิงก์ในช่องที่ว่ามันจะทำคลิปทำนองว่าคนดังเนี่ยเสียชีวิตแล้วนี่พี่เอิร์ธสดชื่นนะพี่เอิร์ธเอิร์ธสดชื่น ล่าสุดตอนนี้มันทำคลิปมาว่าพี่เอิร์ธสดชื่นเกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตความจริงไม่ไม่ใช่ความจริงนะต้องบอกว่าไม่ใช่ความจริงความเลวทรามต่ำช้าของไอ้พวกเว็บพนันของไอ้พวกที่กระทำย่ำยีอย่างนี้มันเอา เอาคนเอาคนดังเอาคนที่ช่วยเหลือสังคมเอาคนที่ช่วยเหลือประชาชนทั่วไปเอาคนดีๆคนหนึ่งที่ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนแต่กลับเอามาทำว่าตายทำว่าเสียเพื่อที่ให้ดึงคนให้คนเข้าไปดูอย่าเข้าไปดูนะครับใครที่เห็นคลิปอย่างนี้ใครที่เห็นคลิปเปิดเสียงเปิดเสียงเสียใจเปิดเสียงนั้นเสียงนี้ขึ้นมาแล้วลงคลิปแบบว่าพวกคนดังคนดึงล่าสุดเห็นมีพวก เซียนพระท่าพระจันทร์และคนดังอีกหลายคนที่ถูกปล่อยข่าวว่าเสียชีวิตลูกสมรักคำสิงบ้างอะไรบ้างแล้วนี่ล่าสุดที่พอไปเห็นแล้วโอ้โหแม่งโคตรขึ้นเลยไอ้ห่าแม่งเว้ยต้องบอกนะครับว่านี่เราไปดูข้อมูลมาว่าไอ้คนที่เอาลงเนี่ยถ้าเกิดใครที่เจอคลิปที่ว่าคลิปที่ว่าทำทำทำว่าทำว่าคนดังเสียชีวิตหรือตายเนี่ยนะในไม่ว่าจะ TikTok หรือ Facebook ที่ทำคลิปตายเนี่ยนะถ้าอย่าไปกดไลค์กดแชร์อย่าไปกดหัวใจให้มันเด็ดขาดเพราะมันเป็นการที่ว่าเป็นการที่ว่าจะไปผลักดันให้คลิปมันไปส่งไปหลอกลวงประชาชนทั่วไปประชาชนได้มากขึ้นอย่าไปกดไลค์กดแชร์อย่าไปดูถ้าเห็นปั๊บเลื่อนผ่านเลยเห็นปั๊บเลื่อนผ่านเลยถ้าเกิดจะดูว่ามันมันสร้างความเลวทรามยังไงฮะดูเสร็จแล้วอย่ากดไลค์อย่ากดแชร์เด็ดขาด อย่าไปอย่าไปสนับสนุนมันเด็ดขาดไอ้ช่องที่ว่ามันทำคลิปว่าคนดังเนี่ยคนดังเสียชีวิตเนี่ย อันเนี้ยมันทำเพื่อให้คนเข้าไปกดลิงก์กดลิงก์เชิญชวนแล้วถ้าเกิดใครเข้าไปคอมเมนต์ระวังเงินหมดบัญชีนะครับเงินคุณเข้าบัญชีปั๊บมันจะดูดเงินในบัญชีคุณเลยนะอันนี้เตือนไว้นะเพราะว่าเราเข้าไปดูข้อมูลมาว่ามันสามารถดึงคุณเข้าไปอยู่ในระบบของมันได้และมันจะแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ของคุณเพื่อที่จะให้คุณให้คุณมีเงินเข้าบัญชีเมื่อไหร่เงินเดือนหรือเงินอะไรเข้าบัญชีคุณเมื่อไหร่มันจะดูดแล้วเงินจะหายล่าสุดนี่มีคนเงินหายในบัญชีไปแล้วนะครับมีเงินหายในบัญชีไปแล้วที่กดเข้าไปดูในคลิปพวกนี้ อันนี้เก่งนัวสบายใจนี่ได้แคปรูปมาแล้วก็เอามาติดหน้าเพื่อเพื่อที่จะกระจายข่าวให้ทุกคนแชร์ออกไปแล้วแชร์ออกไปเพื่อที่ว่าให้เพื่อที่เป็นสะพานบุญให้กับคนที่เขาสร้างบุญกุศลคนที่เขาช่วยเหลือสังคมได้ทำดีต่อไปไม่ใช่ถูกไอ้พวกอัปรีจังไรพวกนี้มันเอาไปเป็นเครื่องมือไม่ได้ครับต้องบอกเออสดชื่นนี่ดีมากเออสดชื่นนี่ไม่เคยขายไม่เคยมีขายออนไลน์หรือว่าขายพันธุ์ปลูกพันธุ์อะไรทั้งสิ้นไม่มีนะครับ ไม่มีอย่าไปหลงเชื่อช่องจริงเก่งนัวสบายใจพอเห็นว่าช่องเก่งนัวสบายใจได้เข้าไปดูช่องจริงเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้เป็นอย่างจริงและได้เข้าไปดูในช่องไอ้ที่ว่าทำคลิปแบบพวกนี้ทำคลิปแบบคนตายทำคลิปทำคลิปปั่นกระแสเข้าไปดูในข้อมูลจริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลที่ว่ามันต้องการที่จะชักจูงคนเข้าไปเพื่อแฮ็กข้อมูลของคุณแล้วก็ดูดเงินในบัญชีดูดเงินในรายได้ของคุณระวังนะครับถ้าเจอให้เลื่อนผ่านอย่าไปกดไลค์กดแชร์เด็ดขาดหัวใจอย่าไปกดให้เพราะมันเป็นการผลักดันให้คลิปมันคลิปมันได้มีคนเห็นอย่าไปให้คนเห็นเพราะไปส่งต่อไม่ได้ส่งต่อแล้วทำให้คนเสียทำให้ประชาชนเสียนะครับก็เป็นกำลังใจพี่เอิร์ธนะครับ เอาติดคุกได้ก็เอาจับได้แต่คงจะยากเพราะไอ้พวกนี้มันพวกต่างชาติพวกต่างชาติพวกเว็บต่างชาติก็เลยต้องเตือนภัยกันนี้ถ้าเจออย่าไปกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆกดเลื่อนผ่านเลยครับ กดเลื่อนผ่านเลยไม่มีความจริง ไม่มีความจริงเห็นมีหลายคลิปนะครับพวกมิจฉาชีพที่เอาหน้าคุณเอิร์ธสดชื่นไปขายพันธุ์ปลูกขายนู่นขายนี้แล้วก็บอกว่าให้โอนเงินไปงั้นโอนเงินไปงี้แล้วก็ให้ส่งข้อส่งวันเดือนปีเกิดบ้างส่งข้อมูลบ้านเลขที่บ้างมันจะแฮ็กข้อมูลคุณนะครับอย่านะครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มีการสูญเสียไม่มีการเสียชีวิตใดๆทั้งสิ้นถ้าเห็นคลิปคลิปการเสียชีวิตของพี่เอิร์ธให้กดเลื่อนผ่านเลยอย่าไปกดไลค์กดแชร์เด็ดขาดฝากไว้นะครับ ผมคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้เอิร์ธสดชื่น สู้ๆไปด้วยกันครับอย่าให้พวกเว็บพนันพวกเลวทรามพวกนี้เอาเป็นเอาคนดีเป็นเครื่องมือฝากไว้กดไลค์กดแชร์ให้เก่งด้วยของขึ้น